สวัสดีครับคุณลูกค้าและ FC ผู้ติดตามช่อง THETOOKTOYOTA ทุกท่านครับ กลับมาพบกับเซลล์ตุ๊กกันอีกครั้งนะฮะ ในคลิปนี้นะครับเป็น First Impression นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปรับชมรถ Fortuner Leader S รถเพิ่งมาลงเลย สดๆ ร้อนๆ เดี๋ยวพาชมกันคร่าวๆ ก่อนที่จะมีคลิป Full Review นะครับอ่ะเราไปดูรถคันจริงกันเลยดีกว่า มาแล้วครับ Fortuner Leader S ตัวจริงตัวเป็นๆเลยนะครับ กับราคาค่าตัว 1,239,000 บาทนะฮะ สีตัวถังจะมีด้วยกัน 3 สีด้วยกัน สีขาวมุก สีดำ สีเงินนะครับ ถ้าสีขาวมุกบวกเพิ่มค่าสี 12,000 บาท เท่ากับว่าราคาตัวรถสีขาวมุกอยู่ที่ 1,251,000 บาทนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป first impression เลย ความรู้สึกแรกที่ได้เห็นรถคันจริงสตุกมีความคิดเห็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ในส่วนของตัวรูปลักษณ์ภายนอก ส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้น่าเกลียดนะ บางคนอาจจะมองว่าหุ้ยน่าเกลียดจังเลยตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่น แต่ผมส่วนตัวผมมองว่ามันไม่น่าเกลียด ผมมองว่ามันเป็นรถที่มันสามารถดูแลรักษาได้ง่าย เน้นใช้งานไม่ต้องออปชันอะไรเวอร์วังมากมายนะครับ ในส่วนของตัวรถเนี่ยล้อเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับลายขนาด 17 นิ้วนะ เป็นล้อแม็กล้ออลลอยนะครับ ลวดลายไม่ต้องสงสัยนะฮะ ลายเดียวกับนี่เลย เห็นไหม Smart Cab Prerunner นะครับ ลายเดียวกัน แต่แค่ล้อตัว Smart Cab Prerunner มันจะเป็นล้อรมดำนั่นเองนะ แต่ตัวนี้ของ Fortuner Leader S มันจะเป็นลายที่แบบทำสี two-tone ปัดเงาโครเมียม ให้มันดูหรูหรามากขึ้น แต่ส่วนตัวถ้าผมจะซื้อไปใช้เอง ผมจะเอาล้อตัว Smart Cab Prerunner มาใส่ เพราะมันเป็นล้อรมดำผมชอบแบบนั้นมากกว่า ยิ่งถ้ามาใส่กับตัวรถที่เป็นสีขาว หรือสีเงิน หรือสีดำได้ทุกสีเลยนะครับ รถก็จะมีบุคลิกเสริมหล่อในเรื่องของความดุดันมากขึ้นนะฮะ ในส่วนของภายนอกถ้าเราสังเกตกันดีๆก็คือในส่วนของตัวคิ้วเนี่ย คิ้วมันก็จะเป็นคิ้วยางสีดำจะไม่ได้โครเมียม ก็เอาง่ายๆตัว Leader G มันก็เป็นคิ้วยางสีดำมาอยู่แล้ว ต้อง Leader V ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเป็นคิ้วยางโครเมียม ถามว่าตัวชุดราวหลังคาที่เขาไม่มีมาให้ใน Leader S มันดูโล้นๆโล่งๆไหมผมว่ามันไม่ขนาดนั้น มันไม่เหมือน Corolla Cross ถ้า Corolla Cross เนี่ยโอเคละมันจะรู้สึกดูโล้นๆโล่งๆ ถูกไหมครับ แต่อันนี้ผมว่ามันไม่น่าเกลียดนะ สปอยเลอร์เหมือนเดิมนะ เหมือนกับรุ่นอื่นๆ แล้วก็เสาอากาศครีบฉลาม shark fin มันก็มีมาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ผมมองว่ามันไม่ได้น่าเกลียดอะไร ส่วนในเรื่องของด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายรายละเอียดของชุดโคมไฟอะไรต่างๆ เหมือนตัวรุ่นย่อย Leader V Leader G เหมือนกันเลยนะ ในกลุ่ม Leader งานดีไซน์ไม่แตกต่างกันนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้นะฮะ แต่จุดหนึ่งที่ผมเริ่มสังเกตได้เลยก็คือในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์กะระยะจะไม่มีอย่างที่ผมบอกนะครับ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังไม่มี แต่อย่างน้อยมีกล้องมองหลังมาให้ ผมว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับเนี่ย พาชมกันคร่าวๆ เป็นคลิปพาชมรถแบบสั้นๆ First Impression นะ ด้านในตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขอเบิกกุญแจมาทำคลิปรีวิวอีกที ให้ดูคร่าวๆกันก่อนอ่ะ ลวดลายเบาะผมมองว่าลวดลายดูดี ไม่ได้น่าเกลียดนะ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด ชิ้นงานสีเดียวกับตัวรถ ฝาครอบกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวมาให้ มือจับ สีเดียวกับตัวรถ ส่วนตัวผมชอบในส่วนที่เป็นมือจับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ผมมองว่า มันดูไม่เน้นแบบต้องโครเมียมต้องอะไรมากมายนะครับ สีเดียวกับตัวรถไปเลยจบๆไป ยิ่งถ้าเป็น ลูกค้าที่ อยากได้รถสีดำแต่งดุๆมือจับสีเดียวกับตัวรถ มันก็ดูลงตัวนะครับ นะ อารมณ์แบบ GR Sport อะ Fortuner GR Sport ราคา1.9 ล้าน มือจับสีเดียวกับตัวรถนะ เป็นคลิปพาชมสั้นๆ ความรู้สึก โดยภาพรวมนะ ออปชั่นถ้าผมดูจากภายนอกแบบผิวเผินนะ ถ้าเทียบกับตัว Leader G เนี่ย ส่วนต่าง160,000ผมมองว่าความหล่อเหลาภายนอกเนี่ยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ โอเคล่ะ หลักๆจะต่างกันเรื่องของขนาดล้อแล้วก็ตัวชุดราวหลังคา ถ้าเรามองกันผิวเผินเลยนะ แต่ถ้าเรามาดูแบบละเอียดภายนอกกันอีกทีอ่ะอย่างน้อยเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันเนี่ยต่างกันแล้ว เพราะว่าของตัวรุ่น Leader S จะไม่มี แต่อย่างน้อยเขายังมีกล้องมองหลังมาให้นะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าตัว Leader S เป็นรุ่นที่ให้ในเรื่องของความคุ้มค่านะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังอยากได้รถ สไตล์ครอบครัว PPV 7ที่นั่งในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายนะ สำหรับกลุ่มลูกค้าบางท่านที่อาจจะ สนใจในรถสไตล์ crossover บางทีไปดู Corolla Cross นะ Hybrid ทุกวันนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ ตัว Hybrid 1,90,000นะ1,90,000นะครับก็ตีสล้าน100,000แล้ว ถ้าตัวท็อป1.2 ล้านถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าอย่างกระบะ 4 ประตู ทุกวันนี้ตัว Mid เกรดรุ่น Mid เกียร์ออโต้เท่าไหร่แล้วครับ 900,000 จะล้านแล้ว Rocco นี่อ่ะล้าน up เพิ่มอีกนิดนึง คุณได้รถที่เป็นทรงสไตล์ Fortuner 7 ที่นั่ง เป็นรถสไตล์แบบครอบครัวไปไหนมาไหนได้ในเรื่องของการลุยการอะไรต่างๆ ถ้ายิ่งเทียบกับ Cross ซึ่งสไตล์เป็นรถ SUV เหมือนกัน ตัวนี้มันสมบุกสมบันมากกว่า นะครับ แต่โอเคล่ะ ในเรื่องของความประหยัดใช้งานในเมือง Fortuner ตัวเครื่องดีเซล 2.4 อาจจะสู้ความประหยัดของตัว Hybrid Corolla Cross ไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณจะได้คือเวลาคุณวิ่งทางไกลต่างจังหวัดเจอ ถนนที่มันไม่ได้เรียบนะครับ หรือเจอน้ำรอระบายน้ำท่วมขัง นะ Fortuner มันไปได้มากกว่า ไม่ต้องมานั่งกังวลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับว่าชอบแบบไหนนะครับ คลิปนี้พาชมกันสั้นๆ เดี๋ยวรอคลิป full review กันอีกที สำหรับ Fortuner Leader S เดี๋ยวเซลตุ๊กมาแกะเกาพาชมทุกรายละเอียดทุกซอกทุกมุมของเจ้า Fortuner Leader S นะครับ พอดีตอนเช้าเห็นรถมาลง มาถ่ายให้ดูกันสั้นๆนะในเรื่องของความหล่อหล่อครับ ใครซื้อเน้นใช้งานจบใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียส คลิปนี้ยังไงเซลตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปเตรียมข้อมูลเตรียมอะไรต่างๆ เพื่อจะทำคลิป full review กันอีกทีนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่องเซลตุ๊กด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเซลตุ๊กนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากสนใจ อยากนัดดูรถ อยากสอบถามข้อมูลโปรโมชั่น การใช้งานรถยนต์ต่างๆ ช่องทางการติดต่อของเซลตุ๊กนะครับ เบอร์โทร 0618213464 Line ID TWOK8110 นะครับ ติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวยังไงใครที่รอชมคลิป full review จากเซลตุ๊กนะครับ อดใจรอไม่นาน เดี๋ยวรีบมาจัดให้นะครับ ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวขอไปเตรียมทำเรื่องเบิกรถมาถ่ายคลิปก่อนนะครับผม ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิป full review ครับผม สวัสดีครับ